ไปติดตามข่าวสารกันต่อที่จังหวัดอำนาจเจริญกันแน่ค่ะ ทางสวัสดิการและก็คุ้มครองแรงงานจังหวัดอำนาจเจริญ เพิ่นมีการอบรมนะคะ เรื่องของแรงงานสูงอายุค่ะ สุขใจใน 4 มิติ เพื่อที่จะให้แรงงานนอกระบบผู้สูงอายุได้มีความรู้และก็สิทธิประโยชน์ด้านกฎหมายที่เกี่ยวข้องนั่นเองค่ะ โดยนายเสนี ส้มเขียวหวาน รองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานเปิดการอบรมโครงการแรงงานสูงอายุสุขใจใน 4 มิติ นั่นก็คือ มิติสังคม มิติเศรษฐกิจ มิติสุขภาพ และก็มิติด้านสิ่งแวดล้อม เพื่อให้แรงงานนอกระบบผู้สูงอายุมีความรู้ด้านสิทธิประโยชน์และก็กฎหมายที่เกี่ยวข้อง มีการวางแผนการเงิน ช่องทางในการเข้าสู่อาชีพ เพื่อสร้างรายได้ การดูแลเรื่องของสุขภาพกาย สุขภาพจิต การรู้เท่าทันเทคโนโลยีในเรื่องของชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม รวมทั้งการรับรู้บริการด้านสังคมจากภาครัฐ ซึ่งก็มีแรงงานนอกระบบ แรงงานกลุ่มผู้สูงอายุ โรงเรียนผู้สูงอายุ กลุ่มอาชีพต่างๆ หรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอายุ 60 ปีขึ้นไป ในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญได้เข้าร่วมในเทื่อนี้นั่นเองค่ะ
ค่ะ ด้านนายประสิทธิ์ นิยมแก้วนะคะ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอำนาจเจริญ เพิ่นก็บอกว่า จากการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประชากรของประเทศไทย เข้าสู่สังคมสูงวัย หรือว่าสังคมผู้สูงอายุนี่แหละค่ะ มีผลกระทบต่อการพัฒนาประเทศในหลายมิติ บ่สิเป็นการขาดแคลนแรงงานในอนาคต การเกิดธุรกิจใหม่เพื่อรองรับสังคมสูงวัย จากข้อมูลของสำนักงานสถิติแห่งชาติในปี 2566 กลับพบว่าตัวเลขของผู้ที่มีงานเฮ็ดนี่ทั้งหมดนี่ 40.1 ล้านคน เป็นแรงงานนอกระบบจำนวน 21 ล้านคน กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเพิ่นก็ตระหนักถึงความสำคัญในเรื่องของการส่งเสริมสิทธิหน้าที่แก่แรงงานนอกระบบ กลุ่มผู้สูงอายุให้เข้าถึงระบบคุ้มครองทางสังคม เนื่องจากว่าผู้สูงวัยนี่ถือว่าเป็นกลุ่มเปราะบางค่ะ ที่ยังขาดโอกาสในการเข้าถึง หรือรับรู้ข่าวสารข้อมูลต่างๆ และก็เรื่องของบริการของภาครัฐ ตลอดจนสิทธิด้านแรงงานและก็ความปลอดภัยในการเฮ็ดงานต่างๆ นี่แหละค่ะ พอเพิ่นมีการอบรมแบบนี้ก็คือ สุขใจใน 4 มิติ มารับรู้เรื่องของข้อมูลข่าวสารแล้ว อีกอย่างหนึ่งก็คือมีปัญหาหยังได้มาบอกมากล่าวกัน ผู้ที่เพิ่นเป็นตัวแทนเข้ามา เพิ่นก็สิได้ไปบอกไปกล่าวคนในชุมชนต่อไปนะคะ นอกจากเรื่องของการฮู้ทันข้อมูลข่าวสารเทคโนโลยีแล้ว สมัยนี้เฮาก็สิเห็นหน้าสื่อต่างๆเนาะพี่กุ้งว่าผู้สูงอายุนี่ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพหลาย
ค่ะ
เงินในบัญชีบางคนเกษียณมาแล้วก็ถูกหลอกถูกต้ม อันนี้ก็ถือว่าเป็นการอบรมก็สิได้ความรู้ต่อไป แล้วก็สิได้ไปบอกไปกล่าวผู้สูงอายุในชุมชน ถือว่าเป็นเครือข่ายต่อไปนำนั่นเองนะคะ